รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอาร์ตจากอย่างแฮปปี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับรายการ Edutainment Variety นะครับที่จะพาพี่ๆนะครับไปท่องโลกออนไลน์ได้อย่างถูกต้องนะครับสนุกและก็ได้สาระดีๆกลับไปนะครับช่วงแรกพบกับช่วงศัพท์เก๋าวันละคำนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่าแชร์โล แชร์โลนั่นคืออะไรเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันครับ ช่วง2นะครับช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้จะพาพี่ๆนะครับไปค้นหาคำตอบกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานวิดีโอคอลใน LINE นะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ ช่วงสุดท้ายพบกับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ พี่ๆเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมแบตโทรศัพท์มือถือของพี่หมดไวจังเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปค้นหาคำตอบกัน นะครับพร้อมยังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ท่องโลกออนไลน์ไปพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์จากยังแฮปปี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับ ช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียลและคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะชวนพี่ๆค้นลึกไปถึงที่มาความหมายและวิธีการใช้งานกันแบบลงลึกกันไปเลยครับคำศัพท์วันนี้นะครับคือคำว่าแชร์โลครับ แหมแค่ได้ยินชื่อก็ดูงงแล้วใช่ไหมครับ ว่าคำนี้เนี่ยแปลว่าอะไรแชร์โลนะครับมาจากคำภาษาอังกฤษคำว่า share location ครับแปลเป็นไทยได้ว่าส่งตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ที่ต้องการจะไปมาให้หน่อย ซึ่งเริ่มมาจากสมาร์ทโฟนในปัจจุบันมีระบบ GPS หรือระบบระบุตำแหน่งบนพื้นโลกอยู่ทุกเครื่องเลยครับ สิ่งนี้เนี่ยทำหน้าที่รับสัญญาณจากดาวเทียมแต่ละดวงส่งเข้ามาที่มือถือเรา จึงสามารถระบุตำแหน่งของสถานที่ หรือตำแหน่งที่ทุกคนบนโลกอยู่ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ และที่สำคัญนะครับเมื่อเราใช้ Social Media อย่าง Facebook Line กันจนเป็นปกติแล้ว จึงเกิดการแชร์ location ให้กันและกันครับ แต่เนื่องจากคำเนี่ยยาวไป เลยเหลือแค่คำว่าแชร์โลในที่สุดครับ จากนี้นะครับไม่ว่าจะนัดเจอกันที่ไหน ด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว ก็สามารถกดส่งตำแหน่งสถานที่ให้กันได้ง่าย ๆ เลยครับ ผมขอยกประโยคสนทนาที่หลายคนใช้มาให้พี่ๆฟังกันนะครับ เช่น เจอกันที่นี่นะ เดี๋ยวแชร์โลให้ บ้านอยู่ตรงไหนอะส่งโลมาดิ หาไม่เจอแล้วเนี่ย ส่งโลมาหน่อย รู้แบบนี้แล้วนะครับ พี่ๆก็ลองนำไปใช้กัน รับรองว่าไม่ตกเทรนแน่นอนครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะณดาจากยังแฮปปี้นะคะ และนี่ก็คือช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ กับช่วงสวใช้แอป เก่งแบบไม่ต้องแอปค่ะ แค่ฟังชื่อตอนก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าในช่วงนี้เราจะมา upskill นะคะ ให้พี่ๆเนี่ยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ได้แบบมืออาชีพ เอาให้วัยรุ่นที่บ้านอายไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook YouTube หรือ Google เดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคดีๆ โดนๆ ให้กับพี่ๆ กันนะคะ และวันนี้เช่นเดิมค่ะ เรายังอยู่กับช่วงแอปพลิเคชัน Line เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะณดาจะมาสอนฟังก์ชันที่เรียกว่า ปิดเสียงแจ้งเตือน แชร์ location โทรโดยใช้วิดีโอคอลหรือเราจะบล็อกคนที่เราไม่ต้องการจะคุย ทั้งหมดมีเทคนิคในอาทิตย์นี้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นความดีงามของแอปนี้นะคะ ด้วยฟังก์ชัน free call นะคะ หรือว่าโทรฟรีนะคะ และวิดีโอคอลหรือว่าโทรเห็นหน้ากันนะคะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าฟังก์ชันนี้นะคะณดาชอบมากเลยนะคะ และคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ทางใจเลยนะคะ กับพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ เพราะลูกหลานนะคะก็อาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ บางคนอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือทำงานหนักไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ถ้าพี่ๆสามารถวิดีโอคอลนะคะ หรือว่าโทรคุยแบบเห็นหน้าเป็นเนี่ย บอกได้เลยว่าจะลดระยะทางไกลนะคะ ให้ใกล้กันมากขึ้น เอาให้หายคิดถึงกันไปเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องเปิด Wi-Fi ก่อนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพได้คมชัดมากขึ้นนะคะ เพราะมันจะฟรีก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเช็คสัญญาณเน็ตตัวเองก่อนที่จะใช้โทรฟรีหรือว่าวิดีโอคอลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีกันเลยนะคะ ให้เราไปที่ห้องแชทนะคะ แตะไปที่ห้องแชทของคนที่เราต้องการจะคุยด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านบนขวานะคะ บนสุดขวามือนะคะ จะมีรูปโทรศัพท์อยู่นะคะ แตะไปที่รูปโทรศัพท์เลยค่ะ เขาจะให้เลือกค่ะ ระหว่างโทรธรรมดาเป็นรูปโทรศัพท์ หรือวิดีโอคอลนะคะ ที่เป็นรูปกล้องวิดีโอค่ะ ถ้าอยากคุยเฉยๆ กดโทรศัพท์ ถ้าอยากเห็นหน้าด้วยนะคะ กดวิดีโอคอลเลยค่ะ พอกดไปแล้วนะคะ ก็จะมีสัญญาณนะคะ มีเสียงตึงดึงดึงตึงดึงดึงเหมือนกับว่ารอให้ฝั่งนู้นเนี่ยเขารับนะคะ พอรับแล้วนะคะ เราก็แตะเปิดกล้องด้วยค่ะ พอเปิดกล้องเราก็จะสามารถเห็นหน้าซึ่งกันและกันนะคะ พี่ๆสามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ ปกติได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีแถบอีกแถบหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มสีสันในการพูดคุยนะคะ ผ่านทางวิดีโอคอลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสัญลักษณ์รูปสติกเกอร์นะคะ ด้านกลมๆแล้วก็ยิ้มนะคะ แตะไปที่สติกเกอร์นั้นนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าลูกเล่นต่างๆนะคะ แปลงร่างนะคะ เพราะว่าณดาถามพี่ๆหลายๆคนนะคะ ว่าอยากคุยวิดีโอคอลนะ แต่หน้าไม่พร้อมใครเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ยังไม่แต่งหน้าหรือแบบว่าแหมหน้าเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ เราสามารถที่จะใช้สติกเกอร์พวกนี้เป็นตัวช่วยได้ค่ะ แตะไปใส่หูกระต่ายหน้าก็จะใสปิ๊งนะคะ หรือว่าแตะเป็นรูปนกเพนกวินนะคะ เอาเป็นแบบว่าเป็นตัวอวตารแทนเราไปเลยก็ได้ค่ะ ลองเล่นดูนะคะ มีหลากหลายลูกเล่นรับรองว่าเพลินแน่ๆนะคะ และยิ่งถ้าคุยกับหลานตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความสนุกในการโทรแบบเห็นหน้าหรือว่าวิดีโอคอลมากขึ้นค่ะ และถ้าเราอยากจะยกเลิกการโทรนะคะ ก็แตะไปที่ปุ่มสีแดงค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ง่ายๆค่ะสำหรับ free call และวิดีโอคอลค่ะ ค่ะ และฟังก์ชันต่อไปนะคะ บอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับขาเที่ยวและขาหลงค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะมีชื่อว่า Share Location ค่ะ พี่ๆวัยเก่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินลูกหลานนะคะ ชอบพูดคำว่าแชร์โลแชร์โล เอ๊ะ โลอะไร เอากี่โลนะคะ มันมาจากคำว่า location นะคะ หรือว่าการส่งพิกัดที่เราอยู่นะคะ สถานที่ที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยให้กับเพื่อนใน LINE ค่ะ การแชร์โลเนี่ยนะคะ มีประโยชน์หลากหลายมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่ๆนัดเลี้ยงรุ่นกันใช่ไหมคะ แล้วมีเพื่อนคนนึงเนี่ยยังมาไม่ถึงยังมาไม่ถูกนะคะ เราก็สามารถส่ง location ของร้านหรือที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยไปให้เพื่อนได้นะคะ ซึ่งเพื่อนได้รับปั๊บเขาก็สามารถเอา location นี้นะคะ ไปเปิดใน Google Map นะคะ แล้วก็ขับรถตามมาได้นะคะ วงเล็บว่าต้องใช้ Google Map เป็นนะคะ ใครยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวติดตามเราในช่วงท้ายๆนะคะ จะมีสอนวิธีการใช้แอป Google Map ค่ะ หรืออีกอันนึงนะคะ ในกรณีที่พี่ๆไปเที่ยวนะคะ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศกับลูกต่างจังหวัดกับลูกหลานนะคะ แล้วเกิดหลงขึ้นมา โอ้โห ลูกโทรมาถามว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะถ้ารู้ว่าอยู่ไหนก็จะไม่เรียกว่าหลงนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้การแชร์ location เนี่ยค่ะบอกตำแหน่งที่เราอยู่ได้นะคะเพื่อที่ให้ลูกหลานเนี่ยเดินตามหาเราเจอค่ะบอกแล้วว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับวัยเก่าที่ขี้หลงขี้ลืมนะคะ วิธีการแชร์ location นะคะก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะให้พี่ๆเข้าไปในห้องแชทนะคะกดไปที่ ห้องแชทที่ต้องการที่เราจะส่ง location ไปให้หลังจากนั้นนะคะกดที่สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกทางด้านล่างค่ะ พอกดบวกนะคะจะมีสัญลักษณ์ location นะคะหรือว่าหมุดนะคะเขาจะเรียกว่าหมุดนะคะเขาจะมี คำกำกับว่าตำแหน่งที่ตั้งนะคะเราก็แตะเข้าไปค่ะพอแตะเข้าไปนะคะมันจะเข้าไปในมีแผนที่นะคะโผล่ขึ้นมานะคะพี่ๆไม่ต้องตกใจนะคะทำถูกแล้วนะคะซึ่งแผนที่ตรงนี้นะคะตรงสีฟ้าเนี่ยนะคะจะบอกตำแหน่งที่เราอยู่ณปัจจุบันส่วนหมุดสีแดงนะคะลองขยับดูก็ได้นะคะหมุดสีแดงเนี่ยนะคะจะบอกตำแหน่งที่เราจะแชร์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแชร์ให้เพื่อนว่าปัจจุบันเราอยู่ตรงไหนนะคะเราต้องขยับให้หมุดสีแดงตรงกับหมุดสีฟ้าซะก่อนนะคะก่อนที่เราจะแชร์ไปนะคะพอตรงกันแล้วนะคะจะเห็นแถบสีเทาด้านบนนะคะเราก็กดไปที่แถบสีเทา1ครั้งนะคะแตะเบาๆเพียงเท่านี้เองค่ะ location เราก็ถูกส่งไปให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากอะไรเลยค่ะไม่ซับซ้อนด้วยนะคะเดี๋ยวน้องณดาทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กดไปที่เพื่อนเข้าไปในห้องแชทของเพื่อนที่เราต้องการจะแชร์ location แตะไปที่สัญลักษณ์เครื่องหมายบวก แตะไปที่สัญลักษณ์ตำแหน่งที่ตั้งนะคะดูหมุดสีแดงให้ตรงกับจุดสีฟ้าจุดสีฟ้าคือตำแหน่งปัจจุบันที่เราอยู่ส่วนหมุดสีแดงคือตำแหน่งที่เราต้องการจะแชร์ location พอตรงกันแล้วนะคะแตะไปที่แถบสีเทาค่ะเพียง1ครั้ง location นี้ก็จะถูกส่งไปให้เพื่อนแค่นี้เองค่ะเราก็สามารถแชร์โลแบบวัยรุ่นได้แล้วค่ะฟังก์ชันต่อมานะคะที่ณดาบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆค่ะพี่ๆหลายๆท่านเล่นไลน์กันคล่องแล้วนะคะอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะก็คือเวลาที่เราอยู่กับลูกหลานนะคะอยู่รวมกับคนหมู่มากนะคะแล้วเสียงแจ้งเตือนในไลน์ของเราเนี่ยอาจจะสร้างความรบกวนนะคะสร้างความรำคาญให้คนรอบข้างได้นะคะเพราะว่ามันก็จะดังตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงอยู่ตลอดเวลาที่มีคนส่งหาเราใช่ไหมคะยิ่งมีคนคิดถึงเรามากมันก็ตื้อดึงทั้งวันนะคะคนรอบข้างก็รำคาญแล้วที่สำคัญเลยก็คือแบตโทรศัพท์เราจะหมดเร็วด้วยค่ะณดามีวิธีการปิดเสียงแจ้งเตือนมาให้พี่ๆนะคะได้เรียนรู้กันค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะใช้วิธีการปิดเสียงโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ก็คือปิดเสียงให้มันสั่นทั้งเครื่องเลยนะคะ แต่บางทีเวลาคนโทรเข้ามาเราก็ไม่ได้ยินอีกใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นพลาดเรื่องสำคัญไปนะคะ เราสามารถปิดแจ้งเตือนเฉพาะ LINE นะคะ แล้วก็ปิดแจ้งเตือนเฉพาะ LINE ห้องที่ไม่สำคัญได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ เข้าไปที่หน้าแชทนะคะ พอเข้าไปที่หน้าแชทก็จะเจอห้องแชทมากมายนะคะ ห้องบางห้องเนี่ยสำคัญและเร่งด่วน ก็คือถ้าเขาไลน์อะไรมาเราต้องการเสียงแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะตอบทันที เป็นคนสำคัญเป็นงานสำคัญ แต่บางห้องแชทเนี่ยสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่น ห้องแชทศิษย์เก่า ห้องแชทครอบครัว ห้องแชทแบบว่างๆแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู แบบส่งคลิปหมาแมวกันเฉยๆเนี่ย อันเนี้ยมันไม่เร่งด่วนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเขาส่งมาแล้วมันต้องเตือนตลอดนะดาว่ามันก็คงสร้างความรำคาญให้ไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าห้องไหนนะคะที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ให้พี่ๆเลือกปิดแจ้งเตือนห้องนั้นนะคะ โดยวิธีการก็คือให้กดค้างนะคะ ไปที่ห้องแชทนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีเมนูขึ้นมา ให้เลือกไปที่คำว่าปิดแจ้งเตือนค่ะ พอกดไปที่ปิดแจ้งเตือนแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์ลำโพงขีดค่าอยู่ข้างหลังชื่อห้องนั้นนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีใครส่งมาเราจะไม่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนค่ะ แต่เราจะไม่พลาดการติดต่อนะคะ เขายังสามารถส่งข้อความมาหาเราได้อยู่ แต่เราว่างๆค่อยเข้าไปดูแล้วค่อยตอบนะคะ เราก็เลือกเอาเลยค่ะว่าเราจะปิดแจ้งเตือนห้องไหนปิดได้ไม่จำกัดเลยนะคะ ถ้าใครนะคะใช้เครื่องที่เป็น Apple นะคะ iOS นะคะ จะมีวิธีการปิดแจ้งเตือนที่แตกต่างนิดนึงค่ะ ก็คือเข้าไปที่หน้าแชทค่ะ แล้วไปที่ห้องแชทของเพื่อนที่เราต้องการจะปิดแจ้งเตือน จากนั้นสไลด์จากซ้ายไปขวานะคะ เราจะเจอกับรูปลำโพงนะคะ ขีดค่านะคะ ก็ให้เลือกรูปลำโพงขีดค่านะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ห้องนั้นก็จะถูกปิดแจ้งเตือนแล้ว ปิดได้ก็เปิดได้นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใจนะคะ ก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเป็นเครื่อง Android กดค้าง แล้วก็เลือกเปิดแจ้งเตือนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ unmute unmute คือเปิดแจ้งเตือน ถ้าปิดแจ้งเตือนคือ mute นะคะ ส่วนเครื่อง iOS ก็คือทำเหมือนเดิมก็คือสไลด์จากซ้ายไปขวา แล้วก็กดไปที่รูปลำโพง ห้องนั้นก็จะกลายเป็นมีเสียงแจ้งเตือนกลับมาเป็นปกติค่ะ ค่ะ และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ น่าจะถูกใจพี่ๆหลายๆคนค่ะ หลายๆคนจำได้ไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วสอนโหลดสติกเกอร์นะคะ เราก็ไปเอาสติกเกอร์จากห้างร้านต่างๆมาใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นเราก็จะได้รับโฆษณาจากเขามาไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ เรามีวิธีนะคะที่เราจะหยุดรับข้อความจากคนที่สร้างความรำคาญให้กับเรานะคะ หรือว่าบางคนที่เราแบบ มีปัญหาส่วนตัวไม่อยากจะคุยกับเขาแล้ว เราจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่าบล็อกค่ะ วิธีการก็คือนะคะ เข้าไปที่ห้องแชทของคนที่เราต้องการจะบล็อกนะคะ แล้วมุมขวาบนพี่ๆจะเจอสัญลักษณ์ที่เป็นเส้น 3 เส้นเรียงกันแบบนี้นะคะ แตะไปที่สัญลักษณ์นี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มุมขวาบนเช่นเดียวกันค่ะ จะมีสัญลักษณ์บล็อกอยู่นะคะ ก็แตะไปที่สัญลักษณ์นั้นนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ คนนี้หรือบริษัทนี้นะคะ เขาจะไม่สามารถส่งข้อความหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มาหาเราได้ถึงเขาส่งเราก็จะไม่ได้อ่านค่ะ นี่ก็คือวิธีการบล็อกคนที่เราไม่ชอบ หรือว่า โฆษณาต่างๆ ที่สร้างความรำคาญให้กับเราค่ะ ค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ เราบล็อกได้เราก็ปลดบล็อกได้นะคะ ในกรณีที่โกรธกันแล้วดีกันใหม่นะคะ เราก็เข้าไปในห้องแชทของคนคนนั้นค่ะ แล้วก็จะมีแถบคำว่าปลดบล็อกอยู่ ก็แตะไปที่คำว่าปลดบล็อกหรือว่า unblock นะคะ เราก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนในไลน์กับเขาได้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ และในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้กันไปหลายฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรฟรีนะคะวิดีโอคอลแชร์ location ปิดแจ้งเตือน บล็อกคนที่ไม่ชอบ โอ้โห เป็นไงคะ หลากหลายฟังก์ชันเลยนะคะ คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปค่ะ
โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ ก็เป็นช่วงที่จะมาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของที่เชื่อว่าพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับธินกรศรีพรหมนะครับจากยังแฮปปี้แล้วก็อยู่กับคุณบอลจากยังแฮปปี้เช่นเดียวกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณบอลครับ
สวัสดีครับมาวันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันครับวันนี้
วันนี้มีปัญหาจากทางบ้านนะครับ มีคำถามจากทางบ้านว่า เอ๊ะ โทรศัพท์ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับทำไมหลังๆมาใช้มาสักระยะแล้วแบตก็หมดเร็ว
โอ
แบต้เสื่อมหรือเปล่า ใช้ไปปุ๊บโทรศัพท์ก็ดับ
ครับ
มันเกิดจากปัญหาอะไรครับคุณบอลครับ
อ่ะปัญหาแบบนี้นะจริงๆแล้วก่อนไปถึงว่ามันสาเหตุมาจากอะไรเนี่ย
ครับ
มาดูกันว่ามันมีผลเสียยังไงก่อน นะ แบตเตอรี่สมมุติว่าเวลาที่เราใช้งานอยู่นะกำลังแบบอ่ะสมมติว่าคุยกับแฟนอยู่แฟนถามอยู่ไหน แบตหมดพอดี <laughs> แหมหมดตอนนั้นบรรยากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนทันทีใช่ไหมครับติดต่อไม่ได้อันนี้ก็คือมีปัญหาหลายๆอย่างหรือกำลังแบบส่งงานใช่ไหมมีปัญหาเรื่องงาน
ชอบหมดตอนนั้น ครับ ครับ ชอบหมดช่วงสำคัญ
ใช่แม้กระทั่งแบบว่าเรากำลังใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆอยู่แล้วมันก็หมดไปใช่ไหมครับรวมถึงว่าบางครั้งหลายๆคนนะก็คือไม่ถึงวันหนึ่งหมดแล้ว
ครับ
เคยไหมประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเราต้องมานั่งชาร์จ
ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
บ่อยๆมันก็จะมีปัญหาได้
ครับ
ใช่ไหมครับไม่รู้อะมีปัญหาเรื่องแบตหมดบ้างไหม
เคยมีครับเครื่องเก่าเคยมีครับใช้แป๊บๆก็หมดเกลี้ยงทั้งที่ชาร์จเสร็จเมื่อสักครู่ก็หมดละ
ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือมันเกิดจากว่าปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ เครื่องมือถือเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนอะเมื่อก่อนเราโทรอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันต่างๆให้เราได้ใช้งานจำนวนมากขึ้น
ครับผม
ลองนึกดูนะครับว่า อยากให้ทุกคนลองคิดดูก่อนนะว่าตอนนี้ในเครื่องเราเนี่ยมีกี่แอปพลิเคชันแล้ว
โอ้
โอ้
หลังๆมาต้องเปิดหลายๆหน้านะสไลด์หลายๆหน้านะโหลดมาเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่ อย่างน้อยตอนที่เราไปซื้อมาใหม่ๆนะเขาจะมีแอปที่แถมมาให้นะอย่างน้อยก็10ละ
ประมาณ10ละใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างน้อยนะแล้วก็แอปที่เราใช้กันเองนู่นนี่นั่นอีก
โหลดเพิ่ม
เพราะฉะนั้นการใช้พลังงานมันเยอะขึ้น เห็นไหมรวมถึง
อ๋อ
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วย
ใช่ไหมเราถ่ายรูปเราเปิดแฟลชใช่ไหมแล้วบางครั้งเวลาเราจะดูหน้าจอมองไม่เห็นเราก็ต้องไปเพิ่
เพิ่มแสง
มแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันกินพลังงานหมดเลยยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติว่าเวลาแบบพี่ๆมองไม่เห็นใช่ไหมดูที่จอปุ๊บเนี่ยเราต้องทำไงเราก็ต้องเฮ้ยเพิ่มแสง
อ๋อ เพิ่มแสงความสว่าง
เอาสุดเลย แสงความสว่างที่ไปสุดกับไอ้ที่มันเบาสุดเนี่ย
อ๋อ
มันก็ใช้กินแบตไม่เหมือนกัน
กินแบบ อ๋อครับ
นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันใช้พลังงานเยอะขึ้นใช่ไหมถ้าเราใช้เครื่องที่มันเป็นเรียกว่าเวอร์ชั่นเก่าแล้วกันเครื่องที่มันเก่าๆหน่อยหรือว่าซื้อมานานแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทันสมัยความไม่ทันสมัยเนี่ยก็คือการใช้พลังงานของเครื่องเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดี
ซื้อมานานละ ครับ
นะครับเพราะว่าเครื่องนั้นออกแบบมาสมมติว่าเราใช้เครื่องที่5ปีที่แล้ว
ครับ
5ปีที่แล้วเนี่ยเทคโนโลยีตอนนั้นถือว่าดีที่สุดของตอนนั้นละ
ครับ
แต่พอมาอีก5ปีเทคโนโลยีมันไป
มันเริ่มหมดแล้วครับ
ไกลแล้วอ่ะอันนี้ก็คือพอมันไปไกลปุ๊บกลายเป็นว่าอันเนี้ย มันใช้พลังงานแบบเดิมอยู่
ครับ
พอมีแอปพลิเคชันตัวใหม่เข้ามาแอปตัวใหม่เนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะกว่าเมื่อก่อน
ครับ
รวมถึงรูปถ่ายรวมถึงวิดีโอที่มันชัดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมครับมันก็เลยใช้พลังงานมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีก
ครับผม
พอใช้มากขึ้นปุ๊บแบตก็เลยหมดเร็ว เห็นไหม
อ๋อครับ
มันก็เป็นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเครื่องที่ใช้มานานแล้วอ่ะ 4-5 ปีอย่างเงี้ยแนะนำให้เปลี่ยนก่อนอันดับแรก
ซึ่งจริงๆความสามารถแบตจริงๆไม่ได้เท่าเดิมนะคือลดลงด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่อันเนี้ยความสามารถแบตเนี่ยพอเวลาใช้งานไปแล้วเนี่ยมันก็มีความเสื่อมลงใช่ไหมครับเราเข้าไปชาร์จไฟอีกวันหนึ่งเราก็ชาร์จอย่างนี้ทุกๆวันเนี่ยลองคิดดูว่าตัวแบตเนี่ยที่มันมีความจุอยู่ใช่ไหม
ผ่านไป ครับ อือฮะ
มันก็ค่อยๆลดลงความเสื่อมนี้ก็คือมีความสามารถในการเก็บได้ลดลง
อ๋อ ครับผม
ตรงนี้มันก็ทำให้มันใช้งานได้สั้นลงด้วย
ครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนอันนี้ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยมีปัญหานี้เหมือนกันนะก็คือเรามีมือถืออยู่เครื่องนึง
ครับ
มันก็ยังไม่ได้เสียอะไรมันก็ยังใช้ได้ยังโทรได้ยังเล่นแอปพลิเคชัน ก็ยังได้อยู่เพียงแต่ว่าแบตมันเริ่มหมดเร็ว
หมดเร็วครับ
เราก็แบบฝืนๆใช้ไปนี่พอฝืนๆใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆพอเร็ว
เร็วขึ้นเรื่อยๆ จากชาร์จแป๊บเดียวก็หมดละ
แป๊บเดียวหมดแล้วอันนี้มันก็จะทำให้เราไม่ค่อยสะดวกสบายละ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำว่า พอเปลี่ยนเครื่องปุ๊บกลายเป็นว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยการใช้พลังงานมันดีกว่าการจัดการพลังงานดีกว่าก็ทำให้ใช้ได้นานกว่าตอนหลังไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยเพราะว่าเราซื้อเครื่องใหม่ปุ๊บการจัดการพลังงานอยู่ได้เป็นวันบางทีอยู่ได้2วัน ก็ทำให้เราสนุกกับการเล่นมากขึ้นไม่ต้องไปกังวล
อืม
อันนี้ก็คือแนะนำถ้าเก่าเกินไปนะครับเปลี่ยนก่อนอันดับแรกแต่ถ้ายังไม่อยากเปลี่ยนล่ะ ถ้าเราอาจจะเพิ่งซื้อมา2ปีแล้วรู้สึกว่าแบตมันหมดเร็ว
ครับผมมีวิธีแก้ยังไงดีครับ
วิธีแก้อันดับแรกเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องความสว่างหน้าจอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เช็คตรงนี้ก่อน
ให้ลองลดแสงดู
ลดแสงดูก่อน
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบคือสไลด์ความสว่างสูงสุดเพราะชอบดูอะไรชัดๆสว่างสว่าง
ใช่ใช่
อ๋อแต่เพิ่งรู้ว่ามันทำให้เราเปลืองแบตด้วยใช่ไหมครับเปลืองแสงสว่างอ๋อ
เปลืองแบตด้วยใช่ใช่ ใช่อันนี้คืออันแรกนะ
เรื่องแรกครับเรื่องแรก
อันที่สองเนี่ยเวลาเราเล่นแอปพลิเคชันสังเกตไหมครับว่าเราเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็เปิดหลายๆแอปขึ้นมา
อ๋อ
ทีนี้เวลาเราเปิดหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ย
เราไม่ได้ปิด
หนึ่งแอปใช้พลังงานไหม
ใช่ครับ
สองแอปก็ใช้พลังงานเปิดเป็น10แอป เปิดเป็น20แอปไม่เคยปิดเลยแสดงว่ามันก็จะวิ่ง
อ๋อ
run อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
โหนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับโอ้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่ครับ เนี่ยดูเลย ดูได้เลย
โอ้ผมเปิดแอปค้างไว้เยอะแยะมากมายเลยครับคุณบอลครับ
วิธีการเราต้องปิดครับ ต้องปิดแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้อยู่ตอนนี้ปิดออกไปก่อนปิดออกไปก่อนปิดออกไปนะครับแล้วมันก็จะโล่งขึ้น
ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพมันเหมือนเราไปเปิดแอร์ ในห้องที่เราไม่ได้อยู่
ใช่ใช่
เราเคยเข้าไปอยู่แล้วเราก็เปิดแอร์ค้างไว้เปิดพัดลมค้างไว้แต่เราไม่ได้ใช้อยู่
ใช่
เช่นกันแอปบางแอปเราเคยไปใช้งานแต่พอเราไม่ได้ใช้คือเราก็เหมือนกับออกมาแต่เราไม่ได้ปิดสวิตช์ไว้
ใช่ใช่
วิธีปิดยังไงนะครับก็คือ
คือในแต่ละเครื่องจะมีการ
แค่สไลด์
ปิดใช่แค่สไลด์ปิดแค่สไลด์ปิดเฉย
อ๋อไม่ให้มาอยู่ในหน้าต่าง
ๆใช่ใช่อันนี้ผมไปแนะนำคุณพ่อเหมือนกันคุณพ่อก็เมื่อก่อนมีปัญหาแบตหมดเร็วก็ซื้อเครื่องใหม่ให้พอซื้อเครื่องใหม่ให้ปุ๊บเนี่ยก็แนะนำวิธีการแบบปิดแอปเนี่ยตอนนี้คือแกใช้เสร็จแล้วแกปิดตลอดเลย
ครับผม อ๋อครับ ปิดตลอดทันที
ไม่มีค้าง <laughs> มีระเบียบมากๆมีระเบียบมากๆก็คือแบบ
จำได้
ก็คือต้องปิดพอปิดปุ๊บมันก็จะทำงานได้ดี อันต่อมา
เรื่องแรกคือปิดแอปเรื่องที่สองครับ
เรื่องความสว่างไปแล้วเนาะ
ครับเรื่องความสว่าง
เรื่องปิดแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเครื่องใหม่ๆมันจะมีระบบในการจัดการกับพลังงานให้ด้วย
อ๋อ safe mode ใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งในเครื่องเดิมๆเก่าๆจะไม่มี
ยังไม่มี
ซึ่งเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาเลยครับว่าถ้าตอนนี้แบตมันใกล้จะหมดใช่ไหมครับมันก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานให้มีโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูงให้
อือฮึ
อันนี้คือเครื่องใหม่ๆคือทำมาให้ตรงนี้
อื
ทำให้
ม
เราเนี่ยเวลาใกล้จะหมดใช่ไหมเราก็ต้องไปเปิดโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูง
อ๋อ
ทีนี้เวลาเปิดโหมดประหยัดพลังงานพวกนี้เนี่ยเขาทำอะไรกับเครื่องเราก็คือเขาก็จะไปปิดแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้
ครับ
นะครับลดการใช้งานลงให้เหลือแบบน้อยที่สุดที่ควรจะใช้ได้
ครับผม
เช่นแบบโทรได้นะครับเล่นแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยๆได้อย่างพวก LINE ใช่ไหมพี่ๆใช้กันบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องเสียแบตไปมากๆอันนี้แหละก็ช่วยได้ครับ
ครับ เอ๊ะคุณบอลครับอันนี้ช่วยได้ไหมครับผมเคยเห็นบางคนเนี่ยเหมือนกับพกอะไรเป็นกล่อง เล็กๆคล้ายๆกับมือถือขนาดเดียวกันที่เขาเรียกว่าอะไรนะแบตสำรอง power อะไรนะ power
แบตสำรอง power bank power bank power bank
bank อัน นี้ช่วยได้ไหมครับ
อันนี้ก็ช่วยได้ครับอันนี้ก็ช่วยได้คือถ้าเกิดเราพกเนี่ยมันก็จะมีความจุแตกต่างกันใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าแบตเราจะหมดใช่ไหมเราก็เสียบแบตสำรองตัวเนี้ย
ครับ
ก็จะช่วยทำให้เราใช้งานได้แต่ว่าถ้าถามว่า
ครับ
สมมติว่าเราต้องแบกอันเนี้ยไปตลอดนะสมมติว่าบางคนเนี่ยโอ้โหแบตเสื่อมแล้ว
ครับ
หมดเร็วแล้วก็เป็นรุ่นเก่าแล้วต้องเสียบอย่างเงี้ย
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาคิดว่า
เหมือนเราถือสองเครื่อง
ผมเปรียบเทียบเหมือนกับเนี่ยแบบไปไหนเนี่ยก็ต้องมีสายน้ำเกลือไปด้วย เราเข็นไปเนี่ย
อ๋อ แบตมีปัญหา
มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเอาจริงๆนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็คือ
เอาไว้เป็นสำรองฉุกเฉินเนาะ
สำรองฉุกเฉินใช่
ครับ
คือเวลาที่แบตมันจะหมดเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอันหนึ่งได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูแลนะครับแบตเตอรี่ของเราง่ายๆก็คือถ้าเก่าแล้วแนะนำเปลี่ยนเถอะครับ
นะครับ ครับผม
รุ่นที่มันประหยัดก็มีอยู่ให้เราเลือกใช้ได้สำหรับมือถือของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกในขั้นตอนทั้งหมดเนี้ยนะครับลองเช็คดูนะครับว่าถ้าเราทำตามขั้นนี้แล้วเนี่ยคิดว่าแบตของพี่น่าจะเหลือเยอะขึ้นแน่นอน
อ๋อเนาะก็ เป็นปัญหาที่เชื่อว่าใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะมาสักระยะน่าจะเจอปัญหานี้เนาะนะครับนี่คือการป้องกันการที่ทำให้แบตเราไม่เสื่อมนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะครับเบื้องต้นก็แค่ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับก็ทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณคุณบอลมากเลยนะครับที่มาไขข้อข้องใจกับแบตของเราในวันนี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับถามได้ตอบโดนนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวเรื่องของแบตนะครับเชื่อว่าพี่ๆน่าจะได้ประโยชน์ในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับในมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ